คือพี่พี่พี่ฮะอะไรนะน้อง ผมขอเอาการ์ตูนพี่ไปทำคอมิกได้ป่ะพี่อ๋อได้เลยจัดไปเลยน้อง สวัสดีครับผมชื่อซัน คุณคงสงสัยว่าทำไมผมถึงหายไปนาน มันเป็นเพราะผมหมดไฟกับการทำช่อง เพราะว่าผมไปทำคอมิกมันเองนะฮะ และนั่นก็คือคอมิกใบกล้วย ไม่ใช่ใบกล้วยธรรมดา เพราะเป็นใบกล้วยสองหนึ่งแปดเก้า โดยใบกล้วยสองหนึ่งแปดเก้าเนี่ยก็จะดำเนินเรื่องอยู่ในเอเวอเทียปีสองหนึ่งแปดเก้า โดยตัวละครที่เป็นตัวละครหลักที่จะมานำเรื่องก็คือใบกล้วยสี่ทางมาได้ โดยใบกล้วยเนี่ยจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เพื่อตามหาความจริงของโลกใบเก่า เพื่อที่จะหยุดยั้งหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้นในยุคของเธอ ไปพร้อมกับผองเพื่อนที่ใบกล้วยพบเจอตามทาง และเรื่องราวของใบกล้วยจะเป็นอย่างไร ก็สามารถติดตามได้ที่ใบกล้วยสองหนึ่งแปดเก้า ใช่ และก่อนที่คุณจะหาว่าผมมาขายคอมิก ใช่ครับผมมาขายคอมิก โดยคอมิกใบกล้วยสองหนึ่งแปดเก้าเนี่ยถูกสรรสร้างด้วย artist ชื่อก้องจักรวาล Sun Breaker นั่นเอง โดยรับรองจากคอมิกที่ทำมากกว่าศูนย์เรื่อง ก็ขอการันตีได้เลยว่างานภาพของเรื่องนี้ไม่สวยอย่างแน่นอน ถึงอย่างไรก็ตาม ผมก็ขอให้ทุกคนช่วยกันติดตามคอมิกเรื่องนี้ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับเอ่อก็สวัสดีครับทุกคนผมซัน ก็อย่างที่ทุกคนได้ดูกันในตอนต้นนะ ผมก็ไปทำคอมิกเรื่องใบกล้วยสองหนึ่งแปดเก้ามา ก็ขอบอกเลยว่ามันเป็นการทำคอมิกของผมครั้งแรกจริงๆ เอ่อซึ่งผมยอมรับว่าการวาดของผมในช่วงแรกๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะ ส่วนเอ่อช่องทางการติดตามคอมิกเนี่ย ผมก็น่าจะให้มันไปอยู่ใน DeviantArt นะ เป็นแบบภาษาอังกฤษก็ถูกแปลด้วยเอ่อคุณโดมเพื่อนผมนะ แต่ส่วนที่เป็นแบบภาษาไทยเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าจะเอาไปลงที่ไหน อาจจะเอาไปลงในเอ่อ Facebook หรือไม่รู้ก็ผมก็อยากให้ทุกคนช่วยออกความคิดเห็นหน่อยนะว่าผมจะเอาคอมิกฉบับภาษาไทยของผมเนี่ยไปลงไว้ที่ไหนเอ่อและยังไงก็ตามผมก็แบบตื่นเต้นมากๆเลยนะที่ผมทำคอมิกครั้งแรกในชีวิตเอ่อแล้วก็พี่เบนนะครับพี่ขอบคุณพี่มากๆที่ให้ผมเอ่อพี่ให้ผมหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้อะแต่ผมทำแล้วอะนะขอบคุณที่ให้ผมทำคอมิกใบกล้วยสองหนึ่งแปดเก้าผมสัญญาเลยว่าผมจะพยายามทำคอมิกเรื่องนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เอ่อแล้วก็ตอนนี้คอมิกมีอยู่สองหน้า ก็ตอนนี้ก็น่าจะสามารถเข้าไปดูใน DeviantArt ได้แล้วมั้งก็เป็นว่าถ้ามีเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปแปะไว้ใต้ description แล้วกัน แล้วก็วันนี้ผมก็ แล้วก็วันนี้ผมก็น่าจะหมดแค่นี้แล้วแหละก็ good luck ครับ บ๊ายบาย